สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lightworker Family นะคะ วันนี้ก็มาถึงตัวเลข Angel Number นะคะ 123 หรือ 1234 นะคะ ใครเจอเลขนี้บ่อยๆ ตรงนี้อาจจะมีคำตอบให้คุณนะคะ คลิปนี้เป็น Energy Update 2025 นะคะ โลกมิติ 5D นะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเลข Angel Number 1234 ค่ะ เลขที่ออกนะคะ ถ้าคุณนะคะเป็นคนที่เห็นนะคะเลข 123 หรือ 1234 เนี่ยมักถูกมองว่าเป็นสัญญาณจากจักรวาลและผู้พิทักษ์นะคะที่มาส่งเสริมนะคะและแนะแนวทางในชีวิต ตัวเลขนี้นะคะมีพลังงานพิเศษที่เชื่อมโยงกับการเริ่มต้นใหม่ การเติบโต การจัดลำดับความสำคัญในชีวิตและความก้าวหน้านะคะในทิศทางที่ถูกต้อง เรามาดูความหมายพื้นฐานของเลข 1 2 3 4 กันนะคะ เลขที่ 1 ลักษณะก็คือการเริ่มต้น ความเป็นผู้นำ ความมุ่งมั่น และ การสร้างอนาคต เลขที่ 2 นะคะ สื่อถึงความสมดุล ความร่วมมือ ความสัมพันธ์นะคะ และความไว้วางใจ เลข 3 หมายถึงความคิดสร้างสรรค์และการสื่อสาร และการแสดงออกถึงตัวตนนะคะ เมื่อเลข 1 2 3 มารวมกันนะคะ มีความหมายทั้งว่าการก้าวไปข้างหน้าอย่างมีลำดับขั้นตอนนะคะ และเป็นการเดินไปสู่เป้าหมายนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นและสมดุลนั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องทางด้านการงานและการเงินเลข 1 2 3 มักนะคะ เป็นสัญญาณให้คุณพิจารณาในการจัดระบบการทำงานของคุณใหม่ คือเริ่มต้นใหม่นะคะ หากคุณรู้สึกติดขัดในงานหรือโครงการ หรือคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่รู้สึกไม่โฟลว์เนี่ย อาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนหรือเริ่มทำสิ่งใหม่ตาม intuition ของคุณ หรือตามเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของคุณที่คุณอยากทำนะคะ การวางแผนลำดับความสำคัญ ลองทบทวนเป้าหมายของคุณนะคะ และจัดลำดับนะคะ ความสำคัญเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนั่นเอง การทำงาน ร่วมกันนะคะ เปิดใจรับคำแนะนำหรือนะคะ ความช่วยเหลือจากผู้อื่น การร่วมมือจะช่วยนะคะ ให้สำเร็จเร็วขึ้น ทางด้านการเงินนะคะ จัดการการเงินอย่างมีระบบระเบียบนะคะ อย่ากลัวที่จะลงทุนในสิ่งที่คุณเชื่อมั่น แต่ควรวางแผนให้รอบคอบนะคะ ต่อไปในด้านความรักความสัมพันธ์ ตัวเลข 1 2 3 เนี่ย เป็นสัญญาณในการเติบโตทางด้านความสัมพันธ์นะคะ คู่รัก หากคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์เลขนี้นะคะ บอกว่าคุณสองคนเนี่ยกำลังก้าวไปสู่ขั้นตอนใหม่ เช่นการผูกพันที่ลึกซึ้งนะคะ หรือการสร้างครอบครัว คนโสดนะคะ ตัวเลข 1 2 3 เนี่ยสนับสนุนให้คุณเปิดใจและเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นสัญญาณของการพบใครบางคนนะคะ ที่เข้ากับคุณได้ดีค่ะ ต่อไปคือความสมดุลนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องนะคะ มาคู่กับความสมดุลนะคะ ระหว่างการให้และการรับนะคะ รวมถึงความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีนั่นเอง ต่อไปทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ตัวเลข 1 2 3 เนี่ย เป็นการสื่อสารจากจักรวาลให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ในกระบวนการของชีวิตนะคะ การพัฒนา เลขนี้เป็นเลขเตือนใจนะคะ ให้คุณพัฒนาตัวเองในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจอารมณ์หรือจิตวิญญาณ ความเชื่อมั่นนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นในเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ และปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตค่ะ การเชื่อมต่อนะคะ หากคุณรู้สึกหลงทางนะคะ ลองนั่งสมาธิหรือฝึกปฏิบัติที่ช่วยให้คุณนะคะ กลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง และพลังงานรอบตัว อันนี้แนะนำให้ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ ถอดรองเท้านะคะ grounding กับพื้นหญ้า หรือไม่อาจจะเป็นแช่น้ำทะเล หรือถ้าใครไม่มีทะเลก็แช่น้ำ เอาน้ำเกลือนะคะ มาแช่เท้าอุ่นๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกไปเจอธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใช้ศิลปะบำบัดนะคะ ลองดูนะคะ นี่วิธีเป็นวิธีเชื่อมต่อนะคะ สิ่งที่คุณชอบทำนะคะ ในตอนเด็กๆนั่นเองค่ะ วิธีปฏิบัตินะคะ ในการเมื่อคุณเห็นเลข 1 2 3 บ่อยๆ นี่คือการเริ่มต้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน เลขนี้นะคะ กระตุ้นให้คุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ จัดลำดับความสำคัญนะคะ เลขตัวเลข 1 2 3 สนับสนุนให้คุณจัดระเบียบในชีวิต การทำงานหรือเป้าหมายส่วนตัวนะคะ เปิดใจยอมรับโอกาสเลขนี้นะคะ ส่งสัญญาณให้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดี คุณได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ และการสร้างสมดุลค่ะ อันนี้สำคัญมากๆในชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะคะ ไม่มากไปไม่น้อยไประหว่างความมุ่งมั่นและการพักผ่อนนะคะ สรุปของตัวเลข 1 2 3 4 เนี่ย เป็นการส่งเสริมให้คุณเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตนะคะ ในเชิงบวกและการเติบโตที่เป็นระบบในทุกด้านของชีวิต หากคุณเห็นตัวเลขแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 หรือ 1 2 3 1 2 3 4 บ่อยครั้งอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องค่ะ เพียงที่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เชื่อและวางใจในตัวเองและจักรวาล และจัดการทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีลำดับขั้นตอนค่ะ อะไรที่ไม่จำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องนี้มันน่ะตัดทิ้งออกไปนะคะ ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับตัวเลข Angel Number 123 นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังอยู่บนเส้นทางนะคะ ขอให้ทุกคนมีสติตื่นรู้นะคะ วางใจนะคะ ปล่อยวางอยู่ในภาวะผ่อนคลาย มีความรักให้กับตัวเองและสิ่งรอบข้างอย่างไร้เงื่อนไขค่ะ คุณต้องเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้โฟกัสนะคะ ถึงความผ่อนคลายนะคะ แล้วก็อย่าแบบทำอะไรมากจนเกินไปนะคะ ต้องอยู่ในสมดุลไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ ต้องเป็นคนที่ไม่ใช่คนสุดโต่งนะคะ เราต้องกลายเป็นคนที่เป็น artist นะคะ ที่ใช้สัญชาตญาณ intuition หรือความรู้สึกค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ก็ขอส่งนะคะ ความรักให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลย ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนนะคะ ส่งกอด ส่งความรักนะคะ อันอบอุ่นยิ่งใหญ่นะคะ ไปแล้ว Soul Family นะคะ You are beautiful soul นะคะ ทุกๆคนเนี่ยคือมีจิตวิญญาณที่สวยงาม ชีสรับรู้ได้ถึงพลังงานของทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนระลึกถึงเรื่องนี้ด้วยว่าคุณคือความรัก คุณคือแสงสว่าง You are sun of life นะคะ You คือหนึ่งในผู้สร้างเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เรามาร่วมกันสร้างจักรวาลของเรานะคะ ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ Love and Light ค่ะ